สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม กะหยุดอีกคือเก่าครับเลี้ยงไก่ว่างๆครับผม ก่อนจะไปรับชมก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับสวัสดีวันขึ้นปีใหม่ทุกท่านครับสำหรับวันที่หนึ่งมกราคม สองห้าหกหกครับผมเป็น มื้อที่ดีที่จะเริ่มต้นใหม่สำหรับพี่น้องเฮาทุกท่านครับผม การเงินการงานก็ขออย่าให้ขาด ให้มีความสุข สมปรารถนาทุกท่านครับผม เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับ ส่วนผมก็ หยุดครับแต่ว่าบ่ได้ไปไสครับก็ ช่วงนี้ ก็เลี้ยงไก่ครับ ว่างๆก็มาเลี้ยงไก่ นี่ก็ทายาทบักบุญรอดครับผม ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วก็มี ผู้ที่สนใจมาขอซื้อไปพร้อมกับไก่แจ้ครับ เพิ่นก็ ขอแบ่งไปคู่หนึ่งครับ ราคาห้าร้อยบาทแบ่งปันราคาเบาๆกันครับผม พอดีเพิ่นแวะ มารับเองแล้วเพิ่นก็จะกลับบ้านครับผมก็ปลายทางกาฬสินธุ์ครับก็ เรียบร้อยครับ จัดให้ครับสำหรับผู้ที่สนใจ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ เจ็ดตัวครับก็ มีติดจองอยู่คู่หนึ่งครับผมก็เดี๋ยวจะแยกไว้ คู่หนึ่งติดจอง ก็เท่ากับว่าจะเหลืออยู่ห้าตัว ครับผม ชุดนี้ ตัวผู้จะหลายครับมีตัวเมียอยู่ประมาณ สามตัวครับที่เหลืออยู่นี่ตัวเมีย มีตัวผู้สี่ตัว ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ โครงสร้างอิหยังก็ ใหญ่ได้พอครับ ความสูงได้พอได้แม่มาเต็มๆครับ สำหรับทายาทบักบุญรอดครับ แม่เยียริมคลองครับผม ก็ขอบคุณ พี่น้องเฮาครับที่ คอยติดตามให้คำแนะนำมาตลอดครับ ผมก็มือใหม่หัดเลี้ยงคือกันครับก็มีหยังก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ บางทีก็ พื้นที่จำกัดก็ ลองผิดลองถูกกันไปครับ ก็ว่างๆพอได้ เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับ หลังจากเฮ็ดงานประจำมาก็ พอมีรายได้เอามาพัฒนาเอามาทำสาย ต่อไปครับ สำหรับชุดนี้ก็ ยังมีแบ่ง อีกอยู่ครับก็ จะได้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ได้ครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ใต้ คอมเมนต์ไว้ให้ครับผม สำหรับ ตอนนี้แม่เยียสลัมก็ได้เอาไปไขว้สายกับ เจ้าเท่าเล็กครับ เพื่อ พัฒนาสายอีกชุดหนึ่งครับ ก็รอติดตามได้เลยครับว่า ลูกออกมาแล้วจะเป็นแบบใด ว่าสิสวยงามได้พ่อได้แม่บ่ครับ เพราะว่าแม่เยียสลัมนี่ถือว่าเลี้ยงลูกเก่งครับให้ลูกเก่งมากครับ ตอบโจทย์ครับผม สำหรับแม่เยียตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ ด่างๆสวยๆครับ ช่วงนี้อากาศก็ แปรเปลี่ยนบ่อยครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็น สลับกันไปครับก็ ถือว่า เป็นสภาวะของบ้านเรานะครับ ผู้ใดก็ ดูแลสุขภาพ เดินทางปลอดภัยครับผมสำหรับผู้ที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ก่อนสิกลับมาสู่งานต่ออีก มื้อสองมื้อครับ ถือว่าได้กลับไปพักผ่อนได้ไปเยี่ยมครอบครัวเรา ส่วนผมก็คงจะหลังปีใหม่ครับก็คงสิได้กลับไป เยี่ยมครอบครัวเยี่ยมบ้านครับหลังจากที่ ปีนี้ทั้งปียังบ่ได้กลับครับบ่ได้กลับบ้าน ก็บ่มีหยังหลายครับว่างๆมาอัปเดต ไก่ที่เลี้ยงไว้ให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันครับ พัฒนาการความเติบโตของเขาแต่ละมื้อเป็นจั่งใดแต่ละอาทิตย์เป็นจั่งใดแต่ละเดือนเป็นจั่งใดครับผม เลี้ยงแบบง่ายๆในพื้นที่จำกัดครับ ก็ ทำกรงให้เขาอยู่ ก็ถือว่าพื้นที่กว้างขวาง พอประมาณครับ สำหรับไก่ อายุยังน้อยอยู่นี่ครับ ก็ ถือว่าอยู่แบบบ่อึดอัดกันครับ ก็เปิดประตูบ่ได้ครับ เปิดประตูแล้วก็ อยากจะออกไปโลกภายนอกครับ อยากสงสัยครับ ก็เดี๋ยวพอใหญ่จักหน่อย ก็อาจจะต้องขยับขยายให้เพิ่น ลงดิน หรืออาจจะเพิ่ม เติมขยายคอกให้เพิ่นครับ เพราะช่วงนี้ก็ ยังบ่มีเวลา ปรับพื้นที่ รอบข้างครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆก่อนครับ เดี๋ยวสิมา อัปเดต วิวัฒนาการของ เด็กๆให้เบิ่งครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ